ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เรามาชม ง่ามหนังสติ๊กไม้พยูง กันนะครับ มีหลายทรงหลายแบบนะครับ สวยงาม ทุกท่อนนะครับ สวยงามทุกง่ามนะครับผม ง่ามไม้พยูงนะครับ เป็นพยูงหลากหลายสีนะครับผม มาชมง่ามแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์มินินะครับ สวยงามนะครับ เป็นพยูง ลายเสือนะครับ ตัวนี้ สวยงามมากนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ เป็นพยูงลายเสือนะครับ สนใจก็ แอดเฟซคมกริชสัวประโคนนะครับผม คมกริชสัวประโคนนะครับ สนใจงามหนังสติ๊กก็ แอดเฟซมาได้เลยนะครับ มาชมง่ามที่สองกันนะครับ ตัวนี้ เป็น ดำลายไฟนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีแตกร้าวนะครับ เป็นพยูงดำลายไฟทรงตูดมดนะครับ ตัวนี้ ทรงตูดมดนะครับ สวยงามนะครับผม สนใจแบบไหนก็สอบถามได้นะครับ ติดต่อทาง เฟซบุ๊ก นะครับ พิมพ์คำว่าคมกริชสัวประโคนนะครับ คมกริชสัวประโคนนะครับ มาชมงามต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพยูงดำนะครับ พยูงดำนะครับผม ส่ง งอนโค้งๆนะครับ ใส่ ได้ยางจีนยางไทยนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ไม่มีตำหนินะครับ ตัวนี้ จับเข้ามือดีนะครับ รับมือดีนะครับ ยิงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทรงไทยๆนะครับ ทรงไทยๆนะครับ เป็นพยุงดำลายไฟเช่นกันนะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ตำลายไฟแบบสวยๆกันเลยนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ สนใจแบบไหนสอบถามได้นะครับ แอดเฟซคมกริชสัวประโคนนะครับผม มาชมตูดมด ตัวใหญ่บ้างครับผม ตัวนี้ เป็นทรงตูดมดนะครับ เป็นพยุงเขียวนะครับ เขียวหลายสีนะครับ สวยๆเนียนๆไปเลยนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีแตกร้าวนะครับ จับ พอดีมือนะครับ โอเคครับผมขอ จบ เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ